สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ห้านะคะ บทที่สอง เรื่องทศนิยมนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องอะไรนะคะ ก็คือเราจะเรียนในหัวข้อเรื่องการประมาณค่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ จะมีความแตกต่างจากครั้งที่แล้วอย่างไร ซึ่งครั้งที่แล้วนักเรียนจำได้ไหมคะ นักเรียนเรียนเรื่องอะไรไป ครั้งที่แล้วนักเรียนเรียนการประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหน่วยค่ะ วันนี้เราก็จะเรียนในหัวข้อเรื่องการประมาณค่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นตามแม่ครูหญิงมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ค่ะ ในรายวิชาพื้นฐานนะคะ คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ห้า เล่มที่หนึ่งนะคะ บทที่สอง วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องการหาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ อ่า จะเป็นยังไงนั้นนะคะ นักเรียนสามารถหาค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้อย่างไร นักเรียนเคยวัดส่วนสูงไหมคะ เวลาที่เราวัดส่วนสูงเราจะวัดเป็นหน่วยเป็นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะวัดหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ แต่เราก็สามารถวัดแบบเป็นเมตรได้ใช่ไหมคะ อ่า ถ้าเราวัดแบบเป็นเมตรได้ นักเรียนลองมาดูตัวอย่างนะคะ นักเรียนสามคนนะคะ มีความสูงดังต่อไปนี้ ใบบัว สูง หนึ่งจุดห้าเจ็ด เมตร ต้นกล้า สูง หนึ่งจุดสี่สี่ เมตร ออมสิน สูง หนึ่งจุดห้าห้า เมตร นะคะ เด็กนักเรียน สามคนนี้มีความสูงเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่งทุกคนเลย แต่เรากำลังจะหาค่าประมาณเป็นจำ อ่า เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ เราจะหาค่าประมาณทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งของความสูงเด็กหญิงใบบัว นักเรียนต้นกล้าและออมสินได้อย่างไร ลองมาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ ถ้าเราจะพิจารณา ถ้าเราจะพิจารณาค่าประมาณความสูงของนักเรียนแต่ละคน ให้เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ดังนี้นะคะ ถ้าใบบัวมีความสูง หนึ่งจุดห้าเจ็ด เมตร ซึ่ง หนึ่งจุดห้าเจ็ด เมตร คือทศนิยม สอง ตำแหน่งค่ะ เราจะหาค่าประมาณทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งได้อย่างไร ใช่แล้วค่ะ ถ้าเราขีดเส้นจำนวน ถ้านักเรียนดูเส้นจำนวนนะคะ เส้นจำนวนจะมีอยู่ทั้งหมด สิบ ขีดด้วยกัน อ่า เริ่มจากถ้านักเรียนต้องการเขียนเส้นจำนวน นักเรียนดูเราต้องการทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ เราก็จะดูที่ตัวโจทย์ หนึ่งจุดห้า เขาต้องการ หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ เราจะนำ หนึ่งจุดห้า มาเป็นขีดจำกัดล่าง หรือตัวล่างหรือตัวด้านซ้ายนะคะ อ่า หนึ่งจุดห้า หลังจาก หนึ่งจุดห้า แล้วนะคะ ก็จะเพิ่มจำนวนเป็น หนึ่งจุดห้าหนึ่ง หนึ่งจุดห้าสอง หนึ่งจุดห้าสาม หนึ่งจุดห้าสี่ หนึ่งจุดห้าห้า หนึ่งจุดห้าหก หนึ่งจุดห้าเจ็ด หนึ่งจุดห้าแปด หนึ่งจุดห้าเก้า และ หนึ่งจุดหก ถ้าสังเกตดีๆนะคะ การหาค่าประมาณนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะ จาก หนึ่งจุดห้า ก็เป็น หนึ่งจุดหก นะคะ อ่ะ ทีนี้ หนึ่งจุดห้าเจ็ด อยู่ตรงไหนคะ หนึ่งจุดห้าเจ็ด อ่ะ หนึ่งจุดห้าเจ็ด อยู่ตรงนี้ค่ะ หนึ่งจุดห้าเจ็ด อยู่ระหว่าง หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดหก อยู่ระหว่าง หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดหก ใช่ไหมคะ แล้ว หนึ่งจุดห้าเจ็ด อยู่ใกล้ หนึ่งจุดหก มากกว่า หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้าเจ็ด อยู่ใกล้ หนึ่งจุดหก มากกว่า หนึ่งจุดห้า ดังนั้น ค่าประมาณเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งของ หนึ่งจุดห้าเจ็ด คือ หนึ่งจุดหก นั่นเองค่ะ แสดงว่าใบบัวสูงประมาณ หนึ่งจุดหก เมตร นั่นเองค่ะ อ่ะ นักเรียนผ่านไปแล้วหนึ่งคน ทีนี้ลองมาดูอีกหนึ่งคนนะคะ พิจารณาความสูงให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเช่นเดียวกันค่ะ อ่า ต้นกล้า ต้นกล้าสูง หนึ่งจุดสี่สี่ เมตร อ่า เราจะนำมาเขียนเป็นเส้นจำนวนได้ดังนี้ ถ้าต้องการทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ก็จะเอา หนึ่งจุดสี่ มาเป็นตัวขีดจำกัดล่าง และขีดจำกัดบนก็จะเป็น หนึ่งจุดห้ อ่า แล้ว หนึ่งจุดสี่สี่ นักเรียนดูนะคะ หนึ่งจุด สี่สี่ อยู่ระหว่าง หนึ่งจุดสี่ กับ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสี่สี่ อยู่ ใกล้ หนึ่งจุด อ่า นักเรียนดูนะคะ หนึ่งจุดสี่สี่ อยู่ตรงนี้ นักเรียนคิดว่า หนึ่งจุดสี่สี่ อยู่ใกล้ หนึ่งจุดสี่ หรือ หนึ่งจุดห้า คะ ใช่แล้วค่ะ หนึ่งจุดสี่สี่ อยู่ใกล้ หนึ่งจุดสี่ มากกว่า อ่า ดังนั้นเราก็จะเขียนว่า หนึ่งจุดสี่สี่ อยู่ใกล้ หนึ่งจุดสี่ มากกว่า อยู่ใกล้ หนึ่งจุดห้า ดังนั้น ค่าประมาณ เป็น ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ของ หนึ่งจุดห้าเจ็ด เอ้ย หนึ่งจุด สี่ สี่ นะคะ นักเรียนมองเห็นไหม อ่ะ หนึ่งจุดสี่สี่ คือ หนึ่งจุดสี่ อ่า เราได้คำตอบแล้วคือ หนึ่งจุดสี่ สรุปได้ว่า แสดงว่า ต้นกล้า สูง ประมาณ หนึ่งจุดสี่ เมตร นักเรียนพอได้ไหมคะ อ่ะ ผ่านไปแล้วสองคน เหลือนักเรียน เหลือนักเรียนคนที่สาม คือ ออมสิน แต่ออมสินสูงเท่าไหร่คะนักเรียน ออมสินสูง หนึ่งจุดห้าห้า เมตร เอ นักเรียนลองสังเกตตัวเลขที่เส้นจำนวนนะคะ นักตัวเลขที่เส้นจำนวน หนึ่งจุดห้า ขีดจำกัดบนคือ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้าห้า อยู่ตรงกลาง ระหว่าง หนึ่งจุดห้า และ หนึ่งจุดหก พอดีเลย เป็นข้อตกลงกัน นะคะ ถ้ามันอยู่ตรงกลางแบบนี้ ให้แสดงว่าเป็นข้อตกลงว่า ถ้าค่าประมาณ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ที่อยู่ตรงกลางแบบนี้ ให้ตอบเป็นตำแหน่งที่มากกว่า ตำแหน่งที่มากกว่า หนึ่งจุดห้า ก็คือ หนึ่งจุดหก นักเรียนต้องตอบเป็น ค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคือ หนึ่งจุดหก นะคะ เห็นไหมคะ ดังนั้นค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งของ หนึ่งจุดห้าห้า คือ คือเท่าไหร่คะ คือ หนึ่งจุดหก แสดงว่าออมสินสูงเท่าไหร่คะนักเรียน สูง หนึ่งจุดหก อ่า รู้แล้วนะคะว่า ออมสินสูง หนึ่งจุดหก เมตร ประมาณ หนึ่งจุดหก เมตรนะคะ ทีนี้เราลองมาสรุปนะคะ ถ้าเป็นการพิจารณา โดยที่ไม่ใช้เส้นจำนวนบ้าง เราจะพิจารณาอย่างไรนะคะ การหาค่านะคะ การหาค่าประมาณ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราสามารถพิจารณาจากทศนิยมที่ต้องการหาค่าประมาณนั้น อยู่ระหว่างทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใด แล้วจึงพิจารณาเลขโดดในหลักส่วนร้อย เราจะหาค่าประมาณของทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง เราต้องไปดูว่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนั้นนะคะ อยู่ที่ตรงใด นะคะ ตำแหน่งใด แล้วให้พิจารณา เลขโดดในหลักส่วนร้อย อ่ะ ง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นเส้นจำนวน หนึ่งจุดห้า ถ้าลงท้ายด้วย หนึ่ง สอง สาม ดูที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ประมาณเป็นทศนิยมตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งที่น้อยกว่าคือตอบ หนึ่งจุดห้า นั่นเอง ถ้าเป็นหลักส่วนร้อยเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้นักเรียน ตอบเป็น ประมาณทศนิยมเป็นหนึ่งตำแหน่งที่มากกว่าคือตอบ หนึ่งจุดหก ให้นักเรียนสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ถ้าให้ตัวเลขมาคือ หนึ่งจุด ห้าสี่ สมมุตินะคะ หนึ่งจุดห้าสี่ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคือตำแหน่งที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ เราก็ จะเขียนเอา หนึ่งจุดห้า ไปเขียนเป็นขีดจำกัดล่าง และขีดจำกัดบนคือ หนึ่งจุดหก นั่นเอง ถ้านี้คือ หนึ่งจุดห้า และ หนึ่งจุดหก เวลาพิจารณาให้พิจารณาหลักถัดจาก ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง คือหลักส่วนร้อย เราจะพิจารณาตำแหน่งนี้ นะคะ เลขสี่อยู่ใน ข้อพิจารณาคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ จึงต้องตอบทศนิยมหนึ่งตำแหน่งที่เป็นทศนิยมที่น้อยกว่า ตำแหน่งที่น้อยกว่าคือ หนึ่งจุดห้า นั่นเอง ถ้า หนึ่งจุดสี่ เราก็จะตอบทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคือประมาณ หนึ่งจุดห้า นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ อ่าเราลองมาทำแบบฝึกหัดกัน ลองดูนะคะ ถ้าหาค่าประมาณทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ดูจากสถิตินะคะ ถ้าเป็นเรื่องสถิติความเร็วสูงสุดที่นักวิ่งนะคะ นักกีฬาเขาวิ่ง สี่สิบสี่จุดเจ็ดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง สี่สิบสองจุดเจ็ดสอง อ่ะ สี่สิบสี่จุดเจ็ดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง นักเรียนสังเกตดูทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเรากำลังจะหาค่าทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง อ่ะ หนึ่งตำแหน่งนะคะ เราก็ขีดเส้นใต้ สี่สิบสี่จุดเจ็ด ถ้าเราจะใช้เส้นจำนวน เราจะเอาลงมาเขียนเป็นขีดจำกัดล่างคือ สี่สิบสี่จุดเจ็ด และขีดจำกัดบนคือ สี่สิบสี่จุดแปด ในระหว่างนั้นก็จะเป็น สี่สิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง จุดเจ็ดสอง จุดเจ็ดสาม จุดเจ็ดสี่ จุดเจ็ดห้า จุดเจ็ดหก จุดเจ็ดเจ็ด จุดเจ็ดแปด จุดเจ็ดเก้า ทีนี้ถ้าเราไม่ใช้เส้นจำนวน นะคะ เราจะพิจารณาจากเลขโดด จะทำได้อย่างไร วิธีคิดก็คือ สี่สิบสี่จุดเจ็ดสอง อยู่ระหว่าง สี่สิบสี่จุดเจ็ด อ่า เห็นไหมคะ นักเรียนดู สี่สิบสี่จุดเจ็ด กับ สี่สิบสี่จุดแปด เลขโดดในหลักส่วนร้อย ทีนี้นักเรียนดูเลขโดดในหลักส่วนร้อย คือเลขอะไรคะ คือเลขสอง นักเรียนนำลงมาเติมแบบนี้ได้เลย ดังนั้น พิจารณาแล้ว นักเรียนจำได้ไหม ถ้าเป็นเลขสอง ถ้าเป็นเลขสอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะตอบตำแหน่ง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งที่น้อยกว่า ซึ่งทศนิยมหนึ่งตำแหน่งที่น้อยกว่าคือ สี่สิ สิบสี่จุดเจ็ด ดังนั้น สี่สิบสี่จุดเจ็ดสอง จึงมีค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคือ สี่สิบสี่จุดเจ็ด ค่ะ แสดงว่าสถิติความสูงนะคะ ความเร็วสูงสุดที่มนุษย์วิ่งได้คือประมาณ สี่สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นยังไงบ้างคะ ผ่านไปแล้วหนึ่งข้อ เราลองมาดูแบบฝึกหัดอีกสักหนึ่งข้อค่ะ ถ้ามีประชากร นักเรียนดูนะ ถ้านักเรียนเห็นแบบนี้คือทศนิยมสองตำแหน่งถูกไหมคะ แต่เรากำลังจะทำประมาณค่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ เห็นแบบนี้ถ้านักเรียนเขียนเป็นเส้นจำนวนก็ได้ อ่า หกสิบหกจุดห้า คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนักเรียนนำมาเขียนเป็นขีดจำกัดล่างก่อน แล้วขีดจำกัดบนก็จะเพิ่มจากจุดห้าก็เป็น หกสิบหกจุดหก นะคะ ทีนี้นักเรียนดู หกสิบหกจุดห้าห้า เอ๊ะ ถ้านักเรียนสังเกตแล้ว หกสิบหกจุดห้าห้า อยู่ตรงกลางเลยใช่ไหมคะ นักเรียนจำได้ไหมว่ามีข้อตกลงนะคะ มีข้อตกลงกันว่าอย่างไร อ่า ข้อตกลงก็คือถ้าเป็นลงท้ายด้วยห้าหรืออยู่ตรงกลางพอดีเลย ให้นักเรียนตอบนะคะ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งที่มากกว่า ที่มากกว่าคือ หกสิบหกจุดหก นั่นเอง ถ้านักเรียนพิจารณาจากเส้นจำนวนนะ แต่ถ้านักเรียนไม่พิจารณาเส้นจำนวน นักเรียนจะพิจารณาโดยนะคะ ใช้เลขโดดในหลักส่วนร้อยนะคะ ก็จะได้อย่างนี้ หกสิบหกจุดห้าห้า อยู่ระหว่าง หกสิบหกจุดห้า กับ หกสิบหกจุดหก เลขโดดในหลักส่วนร้อยนี่นะคะ เลขโดดในหลักส่วนร้อย เป็นเลขอะไร เป็นเลขห้าค่ะ ถ้าเป็นเลขห้า ตั้งแต่ ห้า เลขโดดนะคะ ในหลักส่วนร้อยเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้นักเรียนตอบเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งที่มากกว่า แสดงว่าในข้อนี้นักเรียนจะต้องตอบ หกสิบหกจุดหก แสดงว่าประชากรมีจำนวนประมาณ หกสิบหกจุดหก ล้านคน อ่า ผ่านไปแล้ว สอง แบบฝึกนะคะ เราลองมาฝึกทำอีกสักหนึ่งตัวอย่างเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะคะ อ่ะ ปี สองพันสิบเก้า มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลก สี่จุดสามแปดแปด พันล้านคนอะ นักเรียนเห็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ ใช่แล้วเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนั่นเองค่ะ แต่ เราสามารถพิจารณาเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้ไหมคะ พิจารณาได้ค่ะ เราพิจารณาจาก สี่จุดสาม เป็นขีดจำกัดล่าง ถ้าขีดจำกัดล่างคือ สี่จุดสาม ขีดจำกัดบนก็คือ สี่จุดสี่ ในช่องก็จะไปเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ สี่จุดสามหนึ่ง สี่จุดสามสอง สี่จุดสามสาม จนถึง สี่จุดสามเก้า ถ้านักเรียนพิจารณาที่เส้นจำนวน สี่จุดสามแปดแปด สี่จุดสามแปดแปด อยู่ตรงไหนคะ สี่จุดสามแปด อ่า แสดงว่า แปด ก็ต้อง สี่จุดสามแปดแปด จะอยู่ตรงนี้ สี่จุดสามแปดแปด และ สี่จุดสามแปดแปด อยู่ใกล้ สี่จุดสี่ มากกว่า เราก็ได้คำตอบแล้วถ้านักเรียน ดูจากเส้นจำนวน แต่ถ้านักเรียนไม่พิจารณาจากเส้นจำนวนนักเรียนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โดยใช้วิธีคิด สี่จุดสามแปดแปด อยู่ระหว่าง สี่จุดสาม และ สี่จุดสี่ เราต้องพิจารณาตัวนี้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเรียนในหัวข้อเรื่องการประมาณค่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ เลขโดดในหลักส่วนร้อยเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน หลักส่วนร้อย ถึงแม้ว่าจะมีสามหลักแต่เราก็จะพิจารณาที่หลักส่วนร้อยเป็นหลักเหมือนเดิมนะคะ นี่คือหลักการของหัวข้อเรื่องการพิจารณาค่าประมาณ เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ส่วนร้อยหลักส่วนร้อยคือแปด เอ๊ะนักเรียนจำได้ไหมคะ การพิจารณาเลขแปด เลขแปดเราต้องตอบเป็นทศนิยมที่มากกว่าถูกไหมคะ และทศนิยมที่มากกว่านะคะ ก็คือคือตัวไหนคะ สี่จุดสาม หรือ สี่จุดสี่ คือ สี่จุดสี่ แสดงว่าปี สองพันสิบเก้า มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลกประมาณ สี่จุดสี่ ล้านคน อ่า เร็วไปไหมคะ ถ้าเร็วไปให้นักเรียนกดหยุดแล้วก็ย้อนกลับไปดู นักเรียนสามารถดูได้บ่อยๆเลยนะคะ นักเรียนห้ามขี้เกียจนะลูก อ่ะ ทีนี้ลองมาดูแบบฝึกหัดกันบ้าง แบบฝึกหัดนี้นักเรียนจะต้องไปตอบคำถามในใบงานของคุณครูนะคะ อ่ะ ส สี่จุดสามแปด วิธีคิด สี่จุดสามแปด อยู่ระหว่างอะไรคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ สี่จุดสาม กับ สี่จุดสี่ เลขโดดในหลักส่วนร้อยเป็น หลักส่วนร้อยคือเท่าไหร่คะ คือ แปด ค่ะ ดังนั้น สี่จุดสามแปด เราจะประมาณค่าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ได้เท่าไหร่คะ ถ้าเป็นเลขแปด นักเรียนจำได้ไหม เราต้องพิจารณาให้ตอบเป็นค่าประมาณในตำแหน่งที่มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ ให้ตอบในค่าประมาณในตำแหน่งที่มากกว่า ดังนั้นจึงตอบ สี่จุดสี่ ค่ะ นักเรียนอย่าลืมสรุปคำตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ สี่จุดสี่ อ่า เป็นอย่างไรกันบ้างคะ แบบฝึกหัดลองทำในข้อที่สองด้วยกันเลยค่ะ วิธีคิด โจทย์ในข้อที่สองคือ แปดจุดหนึ่งสามเก้า อ่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง แต่ตอนนี้เรากำลังหาค่าอะไรคะ ตอบเป็นประมาณค่าทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ดังนั้นเราก็มาพิจารณา แปดจุดหนึ่งสามเก้า อยู่ระหว่าง อยู่ระหว่างอะไรคะ แปดจุดหนึ่ง กับอะไรคะ แปดจุดสอง อ่า บรรทัดที่สองค่ะ เลขโดดในหลักส่วนร้อย เป็นเลขอะไรคะ เลขโดดในหลักส่วนร้อย เป็นเลขสามค่ะ อ่า เป็นสาม นักเรียนตอบได้ไหม เลขสาม นักเรียนจะประมาณเป็นทศนิยมในตำแหน่งที่มากกว่าหรือน้อยกว่าดีคะ แปดจุดสามหนึ่งสามเก้า มีค่าประมาณ มันไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ มันเป็นเครื่องหมายลูกน้ำสองตัว เขาเรียกว่าประมาณ อ่า ถ้าเป็นเลขสามต้องตอบ น้อยกว่าคือ แปดจุดหนึ่ง ตำแหน่งที่น้อยกว่านะคะ สรุปคำตอบ ตอบตอบแล้วขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ ตอบ แปดจุดหนึ่ง ค่ะ อ่า เราทำแบบฝึกหัดร่วมกันไปแล้ว สองข้อ เราลองมาทำช่วยกันอีกสักสองข้อดีไหมคะ นักเรียนจะได้มีตัวอย่างไว้ให้ดูเยอะๆ ในการทำแบบฝึกหัด ให้นักเรียนทำแบบนี้นะคะ แบบตอบคำถามแบบนี้นักเรียนไม่ต้องขีดเส้นจำนวนให้คุณครูดูแล้วนะคะ เขียนลงในสมุดเหมือนเดิมนะคะ อ่า วิธีคิด ขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ สิบสามจุดสามเจ็ดสอง ทศนิยมสามตำแหน่งแต่ทำได้ไหมคะ ทำได้ค่ะ อยู่ระหว่าง สิบสามจุดสาม ค่ะ กับ สิบสามจุดสี่ ค่ะ เลขโดด ในหลัก ส่วนร้อย เป็น เป็นเลขอะไรคะ เลขโดดในหลักส่วนร้อยเป็น เจ็ด ค่ะ ดังนั้นถ้าเลขเจ็ดเราตอบตำแหน่งที่มากกว่าหรือน้อยกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ เราตอบทศนิยมหนึ่งตำแหน่งในตำแหน่งที่มากกว่า ดังนั้น สิบสามจุดสามเจ็ดสอง จึงมีค่าประมาณ สิบสามจุดสี่ แล้วก็สรุปคำตอบนะคะ อะ ตอบค่ะ สิบสามจุดสี่ พอได้ไหมคะนักเรียน อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างสุดท้าย นักเรียนต้องฝึกทำนะคะ ฝึกทำเยอะๆ นักเรียนก็จะเก่งเองนะคะ วิธีคิดนะคะ หรือวิธีทำก็ได้นะคะ ถ้าอยากเรียนคณิตเก่งๆ ต้องฝึกทำบ่อยๆนะคะ มันไม่มีอะไรยากไปกว่าความสามารถของนักเรียนหรอกนะ แปดจุดห้าสี่หนึ่ง อยู่ระหว่าง อยู่ระหว่างอะไรคะ แปดจุดห้า กับ แปดจุดหก ทันคุณครูไหมคะ เลขโดด ใน หลัก ส่วนร้อย เป็น เลขโดดในหลักส่วนร้อยคืออะไรคะ เป็น สี่ อ่า นักเรียนจำไม่ได้ไหมคะว่า สี่ อยู่ในตำแหน่งที่ต้องตอบเป็นตำแหน่งที่น้อยกว่าหรือมากกว่าคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องตอบน้อยกว่านะคะ ตำแหน่งที่น้อยกว่า แปดจุดห้าสี่หนึ่ง มีค่าประมาณใกล้เคียง มีค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งคือ แปดจุดห้า อย่าลืมสรุปคำตอบนะคะ แปดจุดห้า อ่า ผ่านไปแล้ว เราทำแบบฝึกหัดผ่านไปแล้ว สี่ข้อด้วยกัน เวลาที่คุณครูให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานแบบนี้นะคะ อ่ะ ไม่ต้องขีดเส้นจำนวน ให้ทำใบงานแบบนี้ส่งคุณครูค่ะ ทำลงในสมุดนะคะ อย่าลืมจดข้อมูลนะคะ จดความรู้ต่างๆที่คุณครูสอนไปในครั้งนี้ จดลงในสมุดของนักเรียนให้เรียบร้อยด้วย เพราะสิ้นเทอมคุณครูจะ ให้นักเรียนส่งสมุด แล้วก็คุณครูจะตรวจให้คะแนนที่สมุดด้วยนะคะ อ่า เรามาสรุปกันเลยค่ะ วันนี้เราได้อะไรบ้าง การประมาณการหาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ต้องพิจารณาว่าทศนิยมที่ต้องการหาค่าประมาณนั้นอยู่ระหว่างทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใด แล้วพิจารณาเลขโดดในหลักส่วนร้อย เลขโดดในหลักส่วนร้อยถ้าเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ จะประมาณเป็นค่า จะประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งที่น้อยกว่า และถ้าเป็นเลขโดดในหลักส่วนร้อยเป็นเลข ห้า หก เจ็ด แปด หรือ เก้า จะประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งที่มากกว่านั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การเรียนในวันนี้นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ นักเรียนไม่เข้าใจส่วนใดให้ย้อนกลับไปดูคลิปบ่อยๆได้เลยนะคะ อ่ะ ไปงานในวันที่สิบนะคะ สิงหานี้ ชั่วโมงคณิตศาสตร์ ก็จะมีด้วยกัน สิบ ข้อนะคะ สิบ คะแนนนะคะ นักเรียน นักเรียนให้ทำลงในสมุดนะ ลอกโจทย์นะคะ นี่คือโจทย์นะ แล้วก็นี่ก็เป็นโจทย์ มีด้วยกัน สิบ ข้อ คุณครูทำให้นักเรียนดูแล้ว หลายแบบฝึกหัดแล้ว ให้นักเรียนทำโจทย์พวกนี้นะคะ ลงในสมุดเหมือนที่คุณครูทำให้นักเรียนดูในคลิปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเรื่องที่จะ ให้คำแนะนำนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ